ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กเฮครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้องๆในค่ายเนี่ยเฮกันสนั่นนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เราก็บอกว่าไม่คิดไม่ฝันขอบคุณคิวงานยุโรปนะครับ มีนาหกเก้ามัดจำสิบคิวป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วก็เดือนสิงหาปีหกเก้าปีหน้าเนี่ยมัดจำอีกสิบสองคิวงานครับพี่น้อง สงสัยสิได้เมียฝรั่งและทีนี้นะครับป๊าดพี่น้องนะครับ อ่ารวมรวมกันแล้วเนี่ยยี่สิบสองคิวงานครับพี่น้องล่าสุดเนี่ย ฟังบ่ผิดครับยี่สิบสองคิวงานนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กสนั่นอีหลีครับพี่น้องนะครับโพสต์แบบนี้เนี่ย FC โตเกียวมิวสิกเนี่ยแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยพี่น้องนะครับ FC ก็แห่เข้าไปยินดีกันเยอะมากนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าปังแล้วปังอีกป๊าดวาสนาบักหลา คือแข็งแท้ปูเอ้ยนะครับ บางคนก็บอกว่าเกินจะปังนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้าปานนั่นตินะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้ยข้อยเพิ่งเคยเห็นนะครับ บางคนก็บอกว่าดวงเขาอ่ามาแบบนี้นะครับ เมียฝรั่งสิมาอีหลีตินะครับป๊าดพี่น้องบางคนก็บอกว่า Welcome to นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าปังมาก บางคนก็บอกว่าสุดๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเยี่ยมเลย บางคนก็บอกว่า ไปไปพากันไปเด้อสู้ๆเด้อบักหลาสิได้นอนบ่น้อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าดูแลสุขภาพแหน่เด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าสุดยอดมากโตเกียวมิวสิกปังๆนะครับ ลูกๆมีโอกาสไปขนเงิน ขนทองกลับมาแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าอย่าไปเว้าเรื่องอื่น เอาเรื่องงานก่อนนะครับ จังท่านนี้ก็บอกว่าฉันมี FC อิจฉาอย่าไปสนใจเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่ายื่นวีซ่าให้ผ่านให้ทันเด้อนะครับป๊าดนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าให้ไปนำแน่นะครับ บางท่านก็บอกว่าประเทศไหนบ้างนะครับ อันนี้เพิ่นก็ยังบ่บอกมานะครับว่าอยู่ประเทศใดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวสิบอกอีกรอบนึงนะครับว่าไปประเทศไหนบ้างนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าป๊าดทัวร์คอนเสิร์ตรัวๆมากๆปังๆเด้อนั่นแหละครับ หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้นะครับ FC สนั่นเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ยุโรปเนี่ยแห่ยินดีแห่คอมเมนต์รอเบิ่งครับพี่น้องหนุ่มอ๋องเนี่ยข่าวด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ